ถนนซอยชากลายเป็น คลองแล้วครับ ตอนนี้ อ่า ช่วยกันหน่อยครับช่วยกันดูแลหน่อยครับ
พอเราไปดีมอเตอร์ไซค์ระวังดับนะครับ หน้าวัดน้ำลึกนะครับ
อ่า หน้าวัดน้ำลึกนะครับผมนะครับ รถทาง
รถเล็กนะครับถ้ากลับรถได้กลับนะครับ หน้าวัดน้ำลึกนะครับ
อ่ารถทางป้องกันของ เทศบาลมาประกาศนะครับ น้ำลึกมากๆครับผมอันตรายนะครับรถ อย่าข้ามนะครับ
รถเล็กครับ กลับรถได้กลับนะครับ หน้าวัดน้ำลึกนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เช่นกันนะครับถ้ากลับรถได้กลับนะครับ
โอ้โห
หน้าวัดน้ำลึกนะครับ
เป็นคลองไปแล้วครับตอนนี้เป็นคลองไปแล้วครับ ครับผมท่อระบายน้ำระบายไม่ทันครับผมเป็นคลองไปแล้วครับ ติดตามช่องกวีวัฒน์นะครับกวีวัฒน์แก่นนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามข่าวสารนะครับ อุทกภัยหนักปีหกห้าครับผม